ด้านหน้านั่งนั่งเฉยๆ
ด้านหน้าบอกขอดูอย่างเดียวได้ไหม อย่าพูดกับฉันเลย
อย่าไปยุ่งกับฉันแต่ด้านข้างแบบเยอะมากเลยอ่ะไปไปขอเสียงเขาหน่อยเลยไปขอเสียงหน่อยเลย
โอ้โหฝั่งนี้เยอะ ใช่คุณคุณไปอยู่ฝั่งนั้น เออ
คุณฝั่งขวานะ
โอเคครับ มา
เชิญเชิญคุณก่อนเลยค่ะโอเค
ฝั่งขวาก่อนใช่ไหม ในแฟนคลับพี่บอลเชิญยิ้มขอเสียงหน่อยแล้ว
สุดยอดโอเคเลย แต่แต่คุณก่อนคุณลองรอฟังฝั่งซ้ายก่อนนะ
อ้าวเรียก เอาฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทนะ
หนึ่งร้อยบาทอะไร
ติ๊บ
อ๋อ
เดี๋ยวเสียงจะสู้ฝั่งนู้นไม่ได้
สินสอด อ่าไหนเราดูสิ
ไหนขอเสียงพี่บอลหน่อยแล้ว ไม่
อะไรขอเสียงอะไร
ไม่คือพูดผิดยังเฮเห็นปะ
ขอเสียงพี่บอลหน่อย
สุดยอดจริงๆขอเสียงแฟนคลับพี่บอลหน่อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
เห็นไหมคุณสู้ไม่ได้
คุณ คุณแป๊บนึงผมเจอเสาแล้วพี่พี่ขอเชอรี่พิงค์เชอรี่พิงค์หนึ่งสองสาม
คุณคุณ
ฮะ
อย่าไปอย่าอย่าอย่าไปยุ่งกับเขา คนนั้นอย่ายุ่งกับเขา
พี่ พี่พี่เขามองหน้าจะอะไรของมันวะ มันมาเชอรี่พิงค์อะไรตรงนี้วะ
ไม่ใช่พี่เขาพี่เขาต้องต้องการภาพนิ่งๆเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวถ้าเขาเต้นขึ้นมาแล้วเดี๋ยวภาพมันจะกลายเป็นเบลอๆอะไรอย่างนี้
จะถ่าย เออ
ค่ะ
เจอเพชรเลย
ด้านหน้านี้ดอกไม้เอารอไว้ให้ให้พี่หรือว่าให้พี่บอลคะ
นี่ใครจ๊ะ
น้องเขาหัน
พี่ยายา นางฟ้า
น้องเขาหันหน้าหนีเลยอะเธอมาอะไรกับฉัน
เขากลัวคุณอยู่ไหม
ดูดิน้องเขาไม่คุยด้วยอะ
ไหนเรายังไม่ได้เสียงตรงกลางเลยตรงกลาง
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอ่ะตรงกลางก่อนก็ได้โอเค
เอาตรงกลางตรงกลางฝั่งขวานะ
ค่ะโอเค
ตรงกลางฝั่งขวาบัตรฟรีขอเสียงดังหน่อยครับ บัตรฟรีนะฟรีนะยังไม่ยุ่งกับใครอีกนะเนี่ย
เดี๋ยวเดียนเดียนเดียนขอคนนี้คนนี้ดังมากเสื้อเขียว
ไหนคนไหนคนไหน เสื้อเขียว
ขออีกทีนะคะหนึ่งสองสาม
ไอ้ ตายนะเธอ
เขาไม่ได้ดังอย่างเดียวนะเขายาวด้วย
น่ารักอ่ะ ยาวยาวใหญ่เติบดัง เสียง
คุณพูดอะไร
เสียงเสียง
โอเคคุณจะเล่นมุกคุณต้องปรึกษาเดียนก่อนนะเพราะว่าเดียนแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะเรื่องแบบอะไรอย่างนี้
จ้ะ ผมไม่กล้าอยู่ตรงนี้กูมาฉีดใส่หน้าปุ๊บ แบบอะไรนะจังหวัดอะไรนะ เอ่อสุพรรณบุรี
สุพรรณอ่าสุพรรณ
อืม
ค่ะ น้องยาย่ามาถึงด้านหลังเวทีแล้วนะคะขอเสียงแฟนคลับน้องยาย่าหน่อยแล้ว
อ่ะมาแล้วนะครับ ด้านหลังบัตรเสียเข้ามา หนึ่งพัน บาทแต่แต่มารุมถามผมนะว่า
ค่ะด้านหน้า ว่า
ทำไมบัตรฟรีได้นักหนา ทำไมตัวเองได้ไปอยู่หลังเอาด้านหลังบัตร หนึ่งพัน ขอเสียงหน่อยแล้ว คุณด้าน
ด้านหน้าช่วยด้วย
ด้านหลังยืนก่อนดู
อ่า ด้านหน้าช่วย เพราะว่าด้านหลัง ยืนแบบกอดอกเอออย่ามายุ่งกับฉัน
นะ
ค่ะ พี่บอลกำลังยืนอยู่ตรงบันไดแล้วนะคะ
โอเค
เราพูดมากไม่ได้ เพราะว่ากำลังแบบว่าอยากจะให้ทุกคนแบบหัวเราะอ่ะอ่า
คึกเลย ใช่ แกบอกว่ากำลังคึกเลยแบบเต็มที่แล้ว
ใช่อ่า
เอาละ
ไหนพร้อมที่จะหัวเราะหรือยัง
อ่ะเดี๋ยวพี่เสื้อเขียวลองหัวเราะหนึ่งสองสาม หัวเราะหัวเราะหนึ่งสองสาม ไม่นะ ออกมา รูปร่างสวยนะจ๊ะ เอาละครับผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่บอลเชิญยิ้
ค่ะ เชิญยิ้มค่ะ
ม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ มาหัวเราะกับพวกเราบอลเชิญยิ้มนะครับ